ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวัชระซาวด์ครับผม ก็ตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาครับว่า ตู้ที่ใช้ในรถแห่นะครับวัชระซาวด์นะครับ มีขนาด กว้างสูงเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่ สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบ นิ้วนะครับ เดี๋ยว รอ เทียบกับปีโป้นะครับ ปีโป้ เข้าไป นี่ครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ข้างล่างเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ ข้างล่าง ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้ว ตัวนี้เป็น สิบ นิ้ว ปีโป้ลองยกดู สิบ นิ้วยกสบายนะครับ ก็นี้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ยกสบายนะครับ แต่ สิบห้า นิ้วนะครับ จะยกลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ไม้อัดตาภูเขาเกรด เอ ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ก็ ยกคนเดียวก็ ไหวครับ แต่มันก็จะมีน้ำหนัก มากกว่าตู้ขนาด สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบ นิ้วนะครับ มาดูตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนนะครับ เจ็ดสิบ นะครับ กว้างอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ลึกอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ไม้อัดตาภูเขาเกรด เอ นะครับ ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่ผมใช้ทดเอาไว้ทดลองดอกลำโพงนะครับ ก็เอาไว้ test นะครับ test ดอกนะครับ ตู้สิบนิ้วก็เอาไว้ test เหมือนกันนะครับ ตู้สิบสองนิ้วจะใช้ไม้อัดตาภูเขา เกรด เอ นะครับ ขนาด สิบห้า มิลนะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เซน แล้วก็ลึกอยู่ที่ ห้าสิบสาม เซนนะครับ ส่วน ตู้สิบนิ้วนะครับ ตู้เบสสิบนิ้วนะครับ ก็ใช้ไม้อัด ขนาด สิบห้า มิลเหมือนกันนะครับ ก็ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ผมใช้ทดลองทดสอบดอกนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ใช้ test นะครับ ก็มีความสูงอยู่ที่ สี่สิบหก เซนนะครับ กว้าง สามสิบสี่ เซน ลึก สี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังตู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฝาปิดนะครับ ก็จะเอาดอกใส่ตรงนี้นะครับ ใช้ลมหน้าดอกนะครับปะทะไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ม้วนกลับมา แล้วก็ออกไปนะครับ ยังไม่ได้ เอาฝามาปิดนะครับ ตู้สิบห้านิ้วนะครับ เป็นตู้ที่เพิ่งตีขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกค้าสั่งทำนะครับ อันนี้ก็เป็นสิบนิ้วนะครับอันนี้ก็เป็น สิบสองนิ้วนะครับ ตู้สิบสองนิ้วกับตู้สิบนิ้วนี่ ลูกค้าไม่ได้สั่งนะครับแต่ผม เอาตู้ที่ ใช้ทดสอบดอกดอกลำโพงนะครับ มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า แต่ละ แต่ละขนาดนะครับสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วนะครับมันมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับก็ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านนะครับลูกค้าแต่ละท่านก็ถ้าสนใจก็ สามารถสอบถามแล้วก็ ทักมาได้นะครับที่เพจวัชระซาวด์นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม แปด ห้า สาม แปด เก้า นะครับตู้สูตรนี้ที่ ตู้สูตรนี้นะครับเป็นตู้ที่ที่ใช้ในรถแห่นะครับคันสีเหลืองนะครับวัชระซาวด์นะครับ เบสสะเทือนครับดุดันครับ รับประกัน ความมันนะครับของตู้สูตรนี้นะครับ ไปที่ไหนใครๆก็ติดใจนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม